คุณแม่ทำไม่ได้ครับปล่อยผมนะครับคุณแม่อยากคะ่ะค,คุณแม่ผมอยากตาย คุณยาช่วยแต่ลอยอย่างไรอะคุณลุดเกิดอะไรขึ้นคะก็คุณแมรเดนสิกาคิดจะฆ่าตัวตายอีกแล้วค่ะต้นข้าวอะเขาไม่ได้เฝ้าแมนเหรอต้นข้าวพ่คุณตอบไปที่โรงพยาบาลค่ะคุณตอบเป็นไข้กานทำไมยังไม่นอนกันอีกเนี่ย ไคร